ผู้บริหารทุกท่าน มหาเศรษฐีทุกท่านครับสวัสดีครับ กับผมดาบตำรวจประจวบชูรัตน์นะครับ รับราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร คู่ธุรกิจนะครับคุณพัทยาชูรัตน์ แม่บ้านและธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านเบเกอรี่แตงกวาเบเกอรี่จังหวัดสกลนครครับสวัสดีครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับอัพ อัพตั้งนะครับคุณศศินันท์ฐานันและอัพนายนะครับ ที่มอบโอกาสนะครับไปสปอนเซอร์ คู่ธุรกิจภรรยาของผมนะครับ นะ จนเราตัดสินใจ นะครับมาร่วมธุรกิจนี้นะครับโดยอยู่ใต้สายงานของดาบตำรวจสมพงษ์และคุณลำดวนเทพสมบัตินะครับ จากโผเป้งแห่งเทือกเขาภูพานครับผม เหตุผลนะครับ เพราะต้องการเงินครับ นะครับเงินครับ ผมเป็นตำรวจนะครับซึ่งเกิดจากพ่อแม่เป็นมีอาชีพชาวนาครับเป็นคนจนครับ จนจริงๆครับ รับราชการมา ยี่สิบแปด ปีนะครับ มีหนี้สามล้านครับผม เงินเดือนสุดท้าย สามหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบ บาทขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ แต่รับจริงๆก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครับ นะครับ ไปสู่ฝั่งฝันไม่ได้ครับปลดหนี้ไม่ได้แน่นอนครับอีกหลายร้อยปีนะครับถึงจะได้เงินสามล้านนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าสู่ธุรกิจ นะครับโดย มีท่านดาบตำรวจสมพงษ์นะครับ ที่ฟังก์ชันสกลนครนะครับท่านเขียนแผนให้ผมนะครับ บอกว่าแผนนี้แหละจะปลดหนี้และจะพารวย ผมเชื่อครับเชื่อ ผมเห็นแล้วเป็นจริงครับเห็นเป็นจริง ผมก็มาวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับ มางานสตาร์ทอัพและงานบอสที่นี่นะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นะ ก็เห็นคนรวยนะครับขึ้นมาปราศัย ยิ่งทำให้ผมอยากทำนะครับ อ่าผมก็ตกลงตัดสินใจนะครับลงโครงสร้างใหญ่นะครับทั้งครอบครัวจบ leader ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นะครับ รวยแบบงงๆนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ upline ทุกท่านนะครับโค้ช โอ้โค้ชจุ้ยนะครับที่วางแผนนะครับสู่ความสำเร็จนะครับขอขอบพระคุณดาบตำรวจสมพงษ์ บุญลำดวนนะครับ และ ผู้บริหารนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับผมเชื่อมั่นว่า บริษัทจะพาผมปลดหนี้ได้นะครับ และก็ความฝันอีกอย่างหนึ่งของผมคือปลดแอกนะครับออกจากคอของผมนะครับ อ่าตอนนี้คือรับราชการนะครับมีแต่คำสั่งบังคับบัญชานะครับ ผมต้องเป็นอิสรภาพให้ได้นะครับภายในสองปีครับ นะครับ เป้าหมายข้างหน้า เดือนนี้อีเกิลวันแน่นอนครับขอบคุณครับ